สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้พบกับสมองเซียนนะครับ อันนี้ผมเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์ครับ วันนี้ผมจะมาเจอกับนักเรียนที่เรียนด้วยนะครับ เฮ้ยช็อกโก้ วันนี้นายไม่รอดแน่ ทักทายฉันหน่อยสิ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยดูหน่อย
คนมิสเตอร์เบนตอนนี้โดนผมรุมแล้ว
เราต้องหลบ เฮ้ย ขนาดหลบแล้วเนี่ย แต่ผมจะป้องกันด้วยใช้บล็อก มาดิครับนอน
อ๋อโอ้ไม่โดน
ๆไม่ได้หรอกกันนะครับนอน
อ๋อโอเค
ๆ มาดิ มาดิ ก็รัวไปเลยดิครับ
ไม่ดู
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นมา
อืมขอเปลี่ยนก่อนได้ไหม
อ่าได้
อ่ะ
<laughs> สลบไปแล้ว ระหว่างนี้เราก็รอ อุ้ย อะไรกันแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนเราต้องไปหลังกระโดด อืม โดนเต็มเต็มคอมโบ มา เฮ้ย ขี้โกงไม้เป็นบอล เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย เออ
เอา
กระเด็นไป เอ้ย
เอา
ช่วงนี้นะครับ นักเรียนเขากำลังมึนอยู่ต้องอยู่นิ่งๆ เฮ้ย บอกให้ เฮ้ย เขาไม่เชื่อเราอ่ะ โอ้โห
ทุกคน
บอกให้อยู่นิ่งๆ
ทุกคนมิสเตอร์เบนต่อยเรา
บังอาจ ไม่เชื่อฟังครู ครูบอกให้อยู่นิ่งๆ
หยุด
เริ่มใหม่เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน เราจะใช้แผนตั้งหลักก่อน เฮ้ย พอมันมาเฮ้ย ทุกคน หลบหลบหลบเอ้ย ขยับไม่ได้ทุกคน
ตาย ทุกคนครับตายแล้ว
ผมแพ้ อ่า น่าจะรอบสุดท้ายแล้วทุกคน เพราะว่าเราเบรกกัน
มา
มา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน เอ้ย ว่าแต่นายอ่ะ อยู่นิ่งๆนิดนึง ขอ ขอจับมือหน่อย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ไม่ต้องเลย
ขอ จับมือหน่อย
ไม่อยากจับ
<laughs> อยู่ไกลๆก็ดี จะได้ อุ้ย พลาด บล็อก อุ้ย บล็อกไม่ทัน สวัสดีเฮ้ยเจอหมัดของ อุ้ย อุ้ยเขาขี้โกงมาก อุ้ยคอมโบ
กระเด็น
ไม่เป็นไรนะถึงเขาจะอยู่ไกลแต่เราก็ นี่มาอุ้ยหลบได้อีก
เพราะผมเก่งนะทุกคน
ทุกคนผมว่าเดี๋ยวเขาถ้าเข้าไปใกล้เขาจะแดชมาหาเราว่าแล้วเสร็จเสร็จแน่ เอ้ยโดน
เย้
เฮ้ยกันได้เหรอ เฮ้ยอยากได้ไม้กระบองเพชรมั่ง
เฮ้ย
อะไรติที่ไหนเล่า เฮ้ยผมอยากได้ท่าเพิ่มมาก อย่างน้อยก็ขอไม้กระบองเหมือนเขาก็ดี มาตรงไหนนะ เอ้ยตีบ้านแล้วเสร็จอุ้ยอุ้ยอะไรมีระเบิด
โดน โดนเฉย
เดี๋ยวไปเอาอาวุธก่อน ระหว่างนี้ เอ้ยอุ้ยโดน อย่าไปทำร้ายคนอื่น
อะไรมัน
นั่นมัน
มันไม่ใช่คน
เอ็น พีซี คู่ต่อสู้ของนายอยู่ที่นี่ กระเด็นไปสิ
นี่แน่
อุ้ยเลือดอึดมาก
โอ้ยโอ้ย
กระเด็นไป อุ้ยอุ้ย เราต้องใช้แผนหลบซ้ายหลบขวา ไปนะครับ จะหนีไปไหนเล่าชก อืม เฮ้ยบล็อกก่อนบล็อกก่อนอุ้ย อ้าวเฮ้ยยังยังไม่ตาย
แปลงร่างแล้วครับ
อุ้ยฮาคิมาแล้วอุ้ยแปลงร่างแล้วอุ้ยน่ากลัวมาก อุ้ยทอร์นาโด ลุกก่อนลุกก่อนอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ง่ายๆอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาจะใช้ไม้ตายไหม นายมีไม้ตายไหมเนี่ย นายสามารถใช้ไม้ตายได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นมาอ้าวโอ้โหทุกคนผมตายแล้วนะครับ